ไม่
ป้าหน่อย
สวย
ป้าหน่อยตรงกลางป้าหน่อยตรงกลาง
มันก็เป็นหลุมเลยสิ
เอาไปดี ดีแล้วดีแล้วโอ้พี่เนทไม่ต้องชอบ เออโอเค ป้าหน่อยไม่ออกจะถ่ายคลิปแล้วนะ
วิธีการห้ามออกสู่สาธารณะการไล่คนออกจากห้อง
ระวังบันไดนะคะทุกคน
ป้าหน่อยเดินดีๆนะเดี๋ยวตก งั้นป้าหน่อยฟังทวิตเลยแล้วกันนะ ห้ามออกสื่อ
สูงนกหัวควาน
ต้องหันหลังต้องหันหลัง
สูงนกหัวขวาน
หน้าเข้ากำแพงเลยลูก
มันยาว
ไม่ น่าจะแบบเอาอันนี้ขึ้นนิดนึงอ่ะ หรือว่ามันขึ้นอยู่กับการเซตวะ แบบเซตงัดงัดขึ้นแล้วให้มันเหลือแบบเป็นแหลมแหลมอะ แบบ แหลมแหลมแหลมอะ
ไหนทำให้ดูมันเป็นยังไง
มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแหลมแหลม
ยังไงวะ
หันหลังหันหลังหันหลังเนี่ยอีจอเนี่ยค่ะ
อ่ะ
มันควรจะเอานี้ขึ้นมาแล้วเพื่อจะให้เห็นอันเนี้ย
อ๋อ คือข้างหลังโป่งหน่อยแล้วก็ข้างหลังให้แหลมๆให้มันทุย
ให้มันทุยๆอ่ะ
ไป
ไปดิลูก
ไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ทุกคนจะกลับบ้านนะบ๊ายบายทุกคนกลับบ้าน บ๊ายบาย
standby
เบอร์
สแตน